โอ้ยมันเข้าไม่ได้
นะครับ วันนี้เป็นการเริ่มต้น ชำต้นทุเรียนครับ เรามาดูว่าอีก3 ปีข้างหน้า ต้นทุเรียนนี้จะเป็นหรือจะตายนะครับ อันนี้เป็นการ ชำทุเรียนนะครับ ผสมดินเองครับ สูตร อะไรครับเนี่ย อันนี้ก็สูตรอะไรครับสูตรนี้คือสูตรอะไร ไปลองไปดูสิครับอธิบายให้ฟังนี้เรื่องการ เพาะปลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาวินจะอธิบายให้ฟังครับ เป็นยังไงครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
เอามาวินลงมือลงมือ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อันนั้นคืออะไรครับ อ๋อครับ ยังไงครับยังไง เอายังไง เอาเก้าอี้มานั่งครับเก้าอี้อยู่ข้างหลังครับ เอามานั่ง นั่งเลยครับ นั่งเลย โอเคครับ มานั่งอธิบายนะครับ อธิบาย เอ้าแล้วหันหน้าไปโน่นแล้ว โอ้ทางนี้หันหน้ามาทางนี้สิ อะไรครับเนี่ย
หันหน้าไปทางนู้น
หันหน้ามาทางนี้สิครับ เอาหันหน้าไปไหนเนี่ย โอ้
ฝั่งนู้น
ครับ ลองอธิบายสิครับว่าไอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือต้นอะไรครับ อันนี้คือต้นอะไร อันนี้คือต้นทุเรียนใช่ไหมครับ ใช่ต้นทุเรียนไหมครับ ใช่ไหม อ๋อใช่ต้นทุเรียนหรือเปล่าครับ มาวิน ไปไหนครับ อธิบายก่อนไปไหน
กูเลย
ไปไหน อ๋อจะไปเอาต้นทุเรียนเพิ่มนะครับ โอเค ไปเอาต้นทุเรียนเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเอาต้นทุเรียนเพิ่มก่อนนะครับ
ทำไมมันรู้วะ
ไปแล้วครับ อยู่ตรงไหนครับ
แล้วทำไมมันรู้วะ ทำไมมันรู้ว่าอยู่ตรงไหน
นี่เราไปดูนะครับ อ๋อ จะเอาบัวรดน้ำ อ๋อ จะเอาบัวรดน้ำนะครับ บัวไปรดน้ำต้นทุเรียนใช่ไหม อันนี้คือ อันนี้ต้นอะไรนี่ อันนี้ต้นอะไร นะ ต้นอะไร อ๋อ อ๋อ อยู่ในนี้ ต้นทุเรียนอยู่ในนี้ใช่ไหม ไปเอาต้นทุเรียนมา เอาไปปลูก ปลูกยังไงไป อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับที่ เราเพาะเองนะครับ
10 ปีแล้ว
ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยมันไม่กี่เดือนเอง
อันนี้เราไม่ได้ซื้อมานะครับ เรา
กินแล้วก็
กินแล้วก็ชำไว้ครับ
กินแล้วก็โยน
กินแล้วก็โยนไว้นะครับ ทดลองดูนะครับ มาดูว่า อีก
มันเต้นเลย
กี่ปีนะครับถึงจะได้กินครับ หรือว่ามันจะตายก่อนครับ มาวินว่ายังไงครับ มาวินมีความคิดเห็นว่ามันจะรอดหรือไม่รอดครับ เดี๋ยวต้นนี้จะให้มาวินลองปลูกดูนะครับ เอานะครับ
เต้นอย่างเดียว
เฮ้ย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 โอ้ยเกือบแล้วครับ นี่ มาวินช่วยปู่ปลูกแล้ว มาช่วยปู่ปลูกแล้ว มาวินนั่งลงนั่งลง
เต้นดีกว่า
นั่งลงนั่งลงนั่งดีๆนั่งดีๆครับนั่งดีๆช่วยปู่แล้ว นั่งดีๆเอาดินมาใส่เอาดินใส่แล้ว เอาดินใส่ดินใส่ ไปไหนอีกละ ปูมาแล้วปูมาแล้ว เอาตักดินแล้วตักดินใส่เร็ว
ตาจะเอาจะดี
ตักดินใส่เร็ว นั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆเอาดินใส่ เอาเทใส่เลย เทใส่เทใส่ เทใส่เลย ลงมาเอาโอเค ให้ปูตักให้ปูตักให้ เทใส่
แต่ก็ได้ดอก
เทใส่เทใส่
แม่นุ่นแต่ว่าพักกูเดี๋ยวเราจะได้
ไหนช่วยปู่เร็ว อันนี้คือต้นอะไรครับลองอธิบายสิต้นอะไรครับต้นทุเรียนใช่ไหม ไปไหนไปไหนไปเอาอีกเหรอไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเอาบัวไม่ต้องไป เดี๋ยวค่อยรดเดี๋ยวให้ปู่รดให้เดี๋ยวปู่พารด มานี่เร็ว แล้วเขาก็ไปอีกแล้วครับไปหาอะไรไม่รู้ มานี่เร็ว มาปลูกต้นทุเรียนก่อน อันนี้คืออะไรครับนี่คือปลาหรือเปล่าใช่ไหม มีปลาไหมอันเนี้ย ไม่มีหรอก อันนี้คือต้นอะไรมาวินดูซิเนี่ยในนี้ต้นอะไร มีต้นอะไรบ้าง ไปดูปูปลูกต่อแล้ว อย่าวิ่ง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 
รุ่นมา
ไปไหน bye bye คลิปก่อนแล้ว bye bye ก่อนแล้ว bye bye ก่อนแล้ว bye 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 ก่อนแล้ว bye bye